โอ้วันนี้มามาหาอาหารเด้อพี่น้องเด้อ นักสิลงทะเลจันทบุรีพี่น้องเลยมาร้านอาหารเด้อพี่น้องเด้อ ร้านอาหารทีมงาน เค พี เอส เนาะเนสเล่ มาร้านอาหาร นากาท่าสแลบ นากาท่าสแลบ ทีมงาน กำลังลงพักทานข้าวเที่ยงนะ กินกันแบบหิวเลยพี่น้อง อาหารน่าทานที่สุด สุดยอด บางคนก็กินก็ไม่พูดอะไรนะ โดยเฉพาะเสื้อสีเหลือง <laughs> ลายดอกนะครับ <laughs> กินเสมือนหิว <laughs> มาแต่เมื่อวานเนี่ย บางคนก็กินอิ่มกินสนุกนะ <laughs> บางคนก็กินคือหิวนะ คนลาวนะไม่ใช่คนไทยเรียนพูดไทยเฉยๆฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ไม่รู้ร้านอะไร ร้านกาท่าสแลบ ช่องนี้บ่าวเดชพากินพาเลาะนะฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งช่อง YouTube ด้วยนะครับ พูดไทยพูดลาวครับ มาเที่ยวประเทศไทยครับ บริษัทเนสเล่ เค พี เอส เราสนับสนุนการท่องเที่ยวในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อทะเลจันทบุรีนะครับ ผมก็ไม่เคยมา <laughs> สักทีนะวันนี้นะครับครั้งแรกในชีวิตครับ ร้านอาหารฝั่งไทยโอ้สะอาดสวยงามนะครับ
มีช่องยูทูบเป็นเป็นของตัวเอง
งาน ช่องนี้ก็ยังไม่ดังเท่าเท่าช่องสาวพรนะครับ จะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
เป็นเป็นยูทูบเบอร์มาได้เนี่ย
กำลังกำลังเรียนรู้ครับ นี่ครับบ่าวยาน บ่าวยามคนกินมัดจานครับ บ่าวยานและบ่าวบุญ บ่าวบุญคนโก้นะครับ ถ้าได้เห็นบ่าวบุญช่องผมคงดังเนี่ยครับ จัดไปครับนี่บ่าววี พรไม้กับเรือ บ่าววีก็บ่าววัดบ่าวพัด บ่าวยูครับบ่าวจูกดไลค์ให้ให้ที่รถเมล์ครับ ปลาตัวใหญ่ๆครับปลาตัวใหญ่ๆเจ๊ก็กินคำใหญ่ๆครับ ขอพักคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเจ้าของช่องไปกินก่อนครับ
เห็นตำมังลุงหรือเปล่า
เห็นตำมักลุ่งกับตำมะละกอหรือเปล่า
ตำหมักรุ่งเรือง
ตำหมักลุ่งเรืองนะครับตำหมักลุ่งเรือง
ทายมันทำมือกับเรา
ตำหมักลุ่ง จะขอส่องมาท่านในท่านกันเด้อครับพี่น้องเด้อไปกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อขอฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ